สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับช่อง Power Up Life นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ Podcast เหมือนเดิมนะคะ เป็น Podcast สั้นๆเนาะ วันนี้เราจะมาทำเรื่องกำหนดเป้าหมายของชีวิตแล้วไปให้ถึง คุณมีเป้าหมายของชีวิตแล้วหรือยัง เป็นเป้าหมายที่ชัดเจน มีจุดมุ่งหมาย และมีความสำเร็จ ไม่ใช่เป้าหมายที่เลือนราง ไร้จุดหมาย หรือเป็นเพียงความต้องการเลื่อนลอยอย่างเช่น ฉันต้องการรวยให้ได้ หรือฉันต้องการผอมให้ได้ เพราะมันเป็นเป้าหมายที่ไม่มีจุดสำเร็จ ไม่มีความชัดเจน มันเป็นเหมือนคำพูดเลื่อนลอย ขาดน้ำหนัก แล้วนำไปปฏิบัติไม่ได้เลย แถมยังพูดทิ้งๆขว้างๆ พูดแล้วก็ลืม ลืมแล้วก็ไม่ทำ พอไม่ทำแล้วจะเอาความสำเร็จมาจากตรงไหน เป้าหมายชีวิตที่ดีต้องเป็นเป้าหมายที่มีความชัดเจน ว่าเราต้องการอะไร อยากทำอะไร ต้องทำอย่างไร เริ่มต้นวางแผนอย่างรอบคอบ เลือกแผนการที่ดีที่สุด แล้วลงมือทำตามแผนการที่วางไว้ ทำตามขั้นตอนไปจนกว่าจะถึงจุดสิ้นสุดที่เรียกว่าความสำเร็จ แต่ถ้าตอนนี้เรายังไม่มีเป้าหมายใดๆเลยในชีวิต เราก็จะใช้ชีวิตไปวันๆ ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างน่าเสียดาย ในแต่ละวันของเราจะดูน่าเบื่อหน่าย ไม่มีแรงกระตุ้น ไม่มีแรงจูงใจ เช้ามาทำงาน ตกเย็นกลับบ้าน ทำอะไรเรื่อยเปื่อย ก่อนจะล้มตัวหลับนอน แล้วก็ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในแบบเดิมอีกวันหนึ่ง และเป็นอย่างนี้ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต มันน่าเสียดาย วันเวลาที่ผ่านไปแต่ละวัน วันเวลาที่มีค่าที่เราน่าจะเปลี่ยนความมีค่าของมันกลายเป็นความสำเร็จในอนาคตของเราได้ ไม่ว่าเป้าหมายของเราจะใหญ่หรือเล็ก จะเหมือนหรือแตกต่างจากคนอื่น เมื่อมันคือเป้าหมายแล้ว สิ่งที่เหมือนกันก็คือจุดหมายปลายทางที่มุ่งสู่ความสำเร็จเท่านั้น กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับชีวิตของเราก่อนที่จะสายเกินไป ก่อนที่เราจะมานั่งนึกเสียดายเวลาที่ผ่านไป เมื่อเราแก่ตัวลงจนทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว ตัวอย่างเป้าหมายที่ชัดเจนก็เช่น ต้องมีเงิน1 ล้านบาทให้ได้ภายใน10 ปี ต้องลดน้ำหนักให้ได้5 กิโลภายใน2 เดือน ต้องไปเรียนต่อต่างประเทศให้ได้ ต้องสอบเป็นครูให้ได้ เป็นต้น หรือจะทำอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จ หรือสิ่งที่คุณอยากลองทำสักครั้งในชีวิตก็ได้ เมื่อกำหนดเป้าหมายชัดเจนแล้ว เราจะมีจุดมุ่งหมายที่ต้องไปให้ถึง จากนั้นก็เริ่มต้นวางแผนเพื่อทำความต้องการของเราเป็นความจริงขึ้นมา แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการทำเป้าหมายให้เป็นจริงคือการลงมือทำให้เป็นความจริง ไม่มีเป้าหมายใดจะสำเร็จได้โดยไม่ทำอะไรเลย ไม่มีทางที่เราจะไปถึงเป้าหมายที่วางไว้โดยปราศจากการลงมือทำ เป้าหมายจะเป็นความจริงได้ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำ แล้ววันนี้คุณพอจะยกเวลาสักครึ่งชั่วโมงในการนั่งถามตัวเองได้ไหมว่า ฉันอยากทำอะไร ฉันอยากได้อะไร ฉันอยากเป็นอะไร ฉันมีความฝันอะไร ฉันอยากให้อนาคตของฉันเป็นแบบไหน ตอบคำถามนี้ให้ได้ ตอบคำถามของมันจะเป็นแนวทางสำหรับการตั้งเป้าหมายของคุณได้ดีที่สุด เป้าหมายในชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องมีแค่อย่างเดียว มีหลายอย่างก็ได้ หากชีวิตของเรามีหลายสิ่งที่อยากทำหรืออยากเป็น ก็ตั้งเป้าหมายมันเท่าที่เราต้องการไปเลย เพราะเป้าหมายไม่ได้มีความสำคัญที่ขนาดและจำนวน แต่มีความสำคัญคือตั้งมันขึ้นมาแล้วลงมือทำให้มันกลายเป็นความจริงขึ้นมาให้ได้ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Podcast สั้นๆเนาะเรื่องการกำหนดเป้าหมายของชีวิตแล้วไปให้ถึง เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย